นี่ครับ ปลูกองุ่นป่าครับเนี่ย ได้ต้นมามียอดเกิดแล้วครับ นะครับ องุ่นป่าเนี่ยเราก็ใช้ดินทั่วไปดินผสมนะครับ ดินถุงดินอะไรครับ อันนี้ผมดินผสมเองนะครับ มีขุยมะพร้าวแกลบดิบนะครับ ขี้วัว ไตโคโดมาแล้วก็ลำนิดหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็หมักไปประมาณเดือนหนึ่งครับ เนี่ยครับแล้วนี่เราเอามาปลูกก็รองก้นด้วยหินภูเขาไฟนะครับ นี่ครับ ใช้ดินพวกนี้ได้เลย พวกนี้มัน ชอบความชื้นนะครับ นี่แล้วก็ปักนี้ เดี๋ยวเราหาไม้ปักนะครับ แล้วก็ค่อย ให้มันอยู่ครับ นี่ครับพอใส่ดินเรียบร้อยมัด เสาหลักเรียบร้อยแล้วก็เอาหินภูเขาไฟโรยนะครับ ให้สวยงามครับ ที่เวลารดน้ำมันได้ไม่ดินไม่กระเด็นนะครับ นี่ครับ แล้วก็รดน้ำ วันเว้นวันนะครับ เดี๋ยวให้ไว้ในร่มก่อนแล้ว เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เอาออกแดด เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ องุ่นป่าครับ แต่ลืมบอกแบบไตโคโดมานี่คือเป็นกันลานะครับกันเชื้อรา นี่ครับองุ่นป่าพอเสร็จแล้วเราก็ รดน้ำเลยครับ ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำเลย เนี่ยปลูกรดสัก วันเว้นวัน2วันครั้งก็ได้ครับ นี่ครับ ช่วงนี้เพิ่งปลูกใหม่ก็ไว้ร่มก่อนนะครับสัก 2-3 วัน ดูว่าลอกยอดพอเดินแล้วก็ค่อยออกแดดนะครับ ประมาณแสงลำไรอะครับ เนี่ยครับผ่านมา8วันแล้วครับ ใบก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับ มีใบเล็กขึ้นมาอีกใบหนึ่งครับ นี่ครับ18วันแล้วครับ ผ่านแต่ครั้งที่แล้วนะ10วันนะครับ องุ่นป่าครับ นี่ก็ ตากแดดเช้า ถึงครึ่งวันนะครับ ครึ่งวันเช้า รดน้ำก็วันเว้นวันนะครับ